สวัสดีครับนักเรียนนะครับ ก็วันนี้นะครับเรามาพบกันในรายวิชาวิทยาการคำนวณ 3 นะครับ ก็เป็นสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะครับ ก็ขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับ คุณครูชื่อลัทธพลด่านสกุลนะครับ ก็เป็นครู ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ เราก็มาพบกันในรูปแบบของคลิปวิดีโอนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็ ที่ทุกคนเข้ารู้กันนะ ก็เราเข้าสู่ในยุคที่อาจจะต้องปรับตัวสู่การเรียนออนไลน์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อหาหรือว่าคลิปต่างๆที่เราจะต้องเรียนในรายวิชานี้ครูก็เลยจัดทำเป็นคลิปวิดีโอเพื่อให้นักเรียนเนี่ยสามารถ เรียนได้นะครับ ไม่ปิดไม่หยุดการเรียนรู้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปวิดีโอก็สามารถเรียนรู้ได้เหมือนกับที่เราเจอกันที่โรงเรียนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนที่นักเรียนดูคลิปเนี่ยครูอยากให้นักเรียนเนี่ย เรียนเนื้อหาเนาะ ทำความเข้าใจในเนื้อหาที่ครูอัดคลิปวิดีโอให้นะครับ ส่วนในสัปดาห์ที่นักเรียนเนี่ยมาเรียนที่โรงเรียนนะครับ ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยเก็บคำถามหรือว่าเก็บอะไรก็ตามประสบการณ์นะครับ แล้วเราไปเรียนรู้เพิ่มเติมกันที่โรงเรียนนะครับ อาจจะเป็นรูปแบบของการทำกิจกรรม หรือการเอาคำถามที่นักเรียนสงสัยเนี่ยมาถามคุณครูที่โรงเรียนก็ได้นะครับทีนี้สำหรับในรายวิชานี้นะครับ ก็จะเป็นรายวิชาวิทยาการคำนวณ3นะครับ ซึ่ง เราเรียนวิธีการคำนวณ1กับ2มาแล้วแหละตอนม.1 กับม.2 เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนก็จะมีความรู้เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมมาบ้างแล้วเนาะเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มาบ้างแล้วนะครับ เกี่ยวกับการสื่อสาร มาบ้างแล้วนะครับ ในวิชานี้ก็จะต่อยอดความรู้จากเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในวิชาวิทยาการคำนวณ3เนี่ยครับเราก็จะเรียนเกี่ยวข้องกับการเอาข้อมูลเนาะถ้านักเรียนเปิดคอร์ส syllabus ตามครูไปได้เลยนะครูลงไว้ใน Google Classroom แล้วนะครับ นักเรียนไปเปิดคอร์ส syllabus แล้วก็ดูประกอบได้เลยนะครับ ในวิชานี้เนาะจะแบ่งออกเป็น4หน่วยนะครับ หน่วยที่1เนี่ยจะว่าด้วยเรื่องของการประมวลผลข้อมูลนะครับนักเรียนจะมีการเก็บข้อมูลยังไงนะครับ แล้วก็เอาข้อมูลเนี่ยมาใช้ประโยชน์ ให้คุ้มค่าให้มีประโยชน์สูงสุดเนาะได้ยังไงบ้างนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือหน่วยที่1นะครับ ต่อไปหน่วยที่2นะครับกับหน่วยที่3อันนี้จะเชื่อมโยงกันนะครับ หน่วยที่2กับ3เนี่ยนะครับ เราจะ เรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนแอปพลิเคชันนะครับแอปพลิเคชันเนี่ยมันก็คือซอฟต์แวร์ถูกไหมครับเป็นโปรแกรมที่อยู่ใน โทรศัพท์ หรืออยู่ในแท็บเล็ตถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ จะรู้จักการพัฒนาซอฟต์แวร์ขอโทษ รู้จักการพัฒนาแอปพลิเคชันเบื้องต้นเนาะให้นักเรียนเกิดเป็นไอเดียขึ้นมาว่าถ้านักเรียนอยากจะทำธุรกิจหรืออยากจะ สร้างแอปพลิเคชันเพื่ออำนวยความสะดวกเนี่ยนักเรียนจะ ไปลองทำยังไงได้บ้างนะครับหลังจากที่เราเรียนเกี่ยวกับการพัฒนาแอปพลิเคชันแล้วนะครับเราก็จะสู่หน่วยที่3ครับก็คือหน่วยเรื่องของอินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่ง นะครับดูจากชื่อหน่วยแล้วเนี่ยดูเหมือนจะเข้าใจยากนิดนึงเนาะแต่ว่าในที่ผ่านมาเนี่ยครูเชื่อว่านักเรียนจะได้ยินคำว่า Internet of Things ถูกไหมครับIoT นั่นแหละนะครับเป็นการเชื่อมโยงเอาอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยครับมาติดต่อสื่อสารระหว่างกันเนาะแล้วเราก็เอามันเนี่ยมาใช้ในการ สร้างประโยชน์สร้างนวัตกรรมอะไรเงี้ยได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือหน่วยที่3นะครับหลังจากนั้นแล้วนะครับเราก็จะสู่หน่วยที่4นะครับก็คือเราจะต้องรู้จักการเอาเทคโนโลยีเนี่ยครับไปใช้อย่างถูกต้อง นะครับ ข้อมูลที่เยอะแยะมากมายอยู่ในโลกของเราเนี่ยเราจะเสพยังไงเราจะ ใช้มันให้มันถูกแล้วก็ไม่ไปละเมิดสิทธิ์คนอื่นได้ยังไงบ้างนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือหน่วยที่4นะครับการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างรู้เท่าทัน นะครับเพราะฉะนั้น4หน่วยนี้นะครับเราก็จะเจอกันในวิชาวิทยาการคำนวณ3นะครับโอเคนะครับแค่นี้นะครับสำหรับการแนะนำรายวิชาครับผม